สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องธรณ์ธันย์พยากรณ์ที่จะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรนะ เขาที่เพื่อนๆคิดถึงคิดยังไงกับเพื่อนๆบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ท่านใดอยากบูชาแผ่นเงินแผ่นทอง อยากจุดเทียนก็ทักมาได้ เดี๋ยวจุดเทียนปอนต้องดูก่อนว่าวันไหนนะคะ จะจุดอีกรอบนึงวันไหน แผ่นเงินแผ่นทองครอบครัว มหาเทพนะคะ เพื่อความเฮงความปังนะ โชคลาภเงินทองความรัก อะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็คอร์สเรียนไพ่ยิปซีนอกกรอบนะคะ ที่ปอนสอนเนี่ย ก็จะมีคอร์สเล็กนะ มูลค่า 720 บาท ปอนก็จะ เป็นคลิปวิดีโอนะ กับไพ่ไรเดอร์เวทสำหรับเล็กให้ก็สามารถถาม ก็ยังสามารถทักมาถามอะไรกัน ได้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ปอนก็เริ่มเอาลงละคลิปวิดีโอนะ เริ่มเอาลงแล้วเดือนนี้ทยอยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ส่วน คอร์สใหญ่มูลค่า 3,210 บาทนะคะ ก็จะได้เรียน วิดีโอคอลส่วนตัวกับปอนเลยนะคะ จะถามได้เยอะนะคะ จะถามได้เยอะเลยนะคะ 8 ครั้งนะคะ 8 ครั้งที่จะเรียนแบบ เพราะบางคนอะ พอได้คลิปไปก็ซื้อคอร์สนะ แต่ไม่ได้อ่านก็มีเยอะ แต่ไม่ได้ไปฟังก็มีเยอะนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามาจับเรียน 8 ครั้งเลยอย่างเงี้ย แล้วก็เผื่อไม่เข้าใจตรงไหนก็อาจปอนก็จะแถม คลิปวิดีโอในกลุ่มปิดคอร์สเล็กให้อีกนะ แล้วก็แถม ผ้าปูรองไพ่ ขนาด 75 คูณ 75 นะคะ แล้วก็ แถมไพ่ไรเดอร์เวทสำหรับใหญ่โกฟอยทารอตให้นะคะ กันน้ำได้สวยมากวิบวับวิบวับนะคะ เล่นแสงมากแม่นะจ๊ะ โอเค ถ้าท่านใด อยากมีอาชีพเสริม อยากเปิดดูตัวเองได้ ปรึกษาไพ่ตัวเองทุกวันนะ อุ่นใจวัยเกษียณ พ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวก็ทักมาได้เลยนะคะ การลงทุน คุ้มค่าเสมอนะ อย่าคิดว่าอาชีพ การเป็นนักพยากรณ์จะไม่ต้องลงทุนนะ 1 อาจจะต้องลงทุนคอร์สนะ อย่างปอนก็ยังไม่เคยไปเรียนที่ไหน ซื้อคอร์สใครมาปอนก็อย่างนี้แหละ ปอนก็ไม่เคยเอาจริงๆ ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้จำกลุ่มไม่ได้ ก็คือหายไปเลยนะคะ ก็ยังไม่เคยเรียนเลย เนาะเหมือนซื้อมาไว้อะ แล้วก็ คือ อาศัยการใช้ทุกวันนะคะ ใช้ทุกวัน แล้วก็มันเหมือนมีจิตวิญญาณที่จะมาทางนี้ด้วยนะคะ อ่ะโอเคค่ะ คนที่เพื่อนๆคิดถึงอยู่เขาคิดอย่างไรกับเพื่อนๆคะ ดูซิโอ้ปึ๊บ มีการมองมาเดี๋ยวปองขอดูก่อนนะ6ชัยชนะชัยชนะ เขาคิดอย่างไร เหมือนแบบว่าเพื่อนๆทำอะไรอะ อะไรเกี่ยวกับงานเหมือนตอนเนี้ย คุณมีความสำเร็จสมหวังเยอะมากเลยนะคะ มีชัยเรื่องการเงินอะไม่ใช่เรื่องการงานเรื่องการงานนะคะ มันโอเคอะหรือมีโปรเจกต์ใหม่อะไรไหมอย่างเงี้ย ซึ่งเขาดูแล้วอะคุณจะสำเร็จอะ ที่เขามองมานะคุณกับเขาเป็นครอบครัวกันเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอะไรแบบเนี้ยนะหรือไม่ก็คุณกับเขาเปรียบเสมือนครอบครัวกันเลยก็ได้นะคะ แล้วไงต่อ แล้วเขาดูว่าคุณน่ะมีความสมบูรณ์แล้วอะคุณรู้สึกมีความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็Chariot มันมีการเดินทาง ต่างประเทศไหมต่างอำเภอต่างจังหวัดต้องมีการเดินทางแน่นอนนะคะต้องมีการเดินทางแน่ๆ ราศีกรกฎเหรอ ธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุไฟสูง นะตัวคุณ จะมีธาตุไฟสูงนะคะ แล้วเหมือนช่วงประมาณเดี๋ยวนะมิถุนาเนี่ยเดือนเนี้ยมิถุนาอะไรเนี่ยเขาอาจจะมาแล้วก็นะมิถุนากรกฎาอะไรเงี้ย น่าจะมีการเขาวางแผนที่จะกลับมาหาครอบครัว ก็ได้นะ แล้วเขาดูคุณมีเสน่ห์มากนะยั่วยวนจิตใจนะแล้วคุณมีเสน่ห์ในการทำงานทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะจ๊ะการพูดของคุณมีเสน่ห์ดึงดูดทำให้แบบการงานคุณเด่นมากๆเลยนะคะ สามารถดูแลครอบครัวได้อะ ได้สมบูรณ์ได้ดีเลยนะคะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะหรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขาก็ได้หรือตัวคุณอาจจะเพราะอันเนี้ยมันเป็นพลังงานที่เขามองคุณใช่ไหม คุณอาจจะแก่กว่าเขาได้แต่เพียงแค่ว่าคุณหน้าเด็ก นะคุณอาจจะหน้าเด็กก็ได้นะคะ เนี่ยเขามีความคิดถึงมันมีความอยากงอนง้ออะไรกันไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะมันมีความคิดถึงมีความอยากง้อแต่มันก็เป็นอะไรที่ ผกผันอะแล้วคุณพลังงานธาตุไฟสูงการที่พลังงานธาตุไฟสูงไม่จำเป็นต้อง คุณจะต้องเป็นคนธาตุไฟเสมอไปนะ มันคืออารมณ์ที่ตอนเนี้ยถ้าเขามา คือแบบอารมณ์คุณก็ได้เกี่ยวกับ อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนก็ได้นะคะช่วงนี้นะคะ โอ้ คนเก่าอะ คุณเป็นคนเก่าของเขาอะ เขาเป็นคนเก่าของคุณ แล้วมันตรงกัน1ไม้เท้า เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่ เออ เขาอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณอะ แล้วมันก็โคตรตรงอะ ที่ว่ามันมีการอยากจะง้ออะ เออ คิดถึงอยากง้อ อยากจะกลับมาหา อยากจะมาทำอะไรดีๆให้ อะไรอย่างเงี้ย อยากจะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณบล็อกไปแล้วนะ บล็อกไปแล้ว ไม่บล็อกกันทางโซเชียลก็บล็อกทางจิตใจไปเลย ตัดไปเลยประมาณเนี้ย เพราะคุณก็ดูแลครอบครัวได้นะคะ คุณก็ดูแลเองได้นะ โอ้โฮ เขาทำให้คุณแบบเลิกกันไปแบบผิดหวังอะ เออ การกลับมาเขากลัวว่าถ้าเขากลับมาหาคุณน่ะ มันจะทำให้เขาผิดหวังไหม คุณจะเอาเขาเหรอ ประมาณเนี้ย เออ แบบเขาก็ต้องกรองดีมาก แล้วรู้สึกเหมือนเขาจะมีคู่แข่งนะตอนเนี้ย เขารู้สึก ความรู้สึกเขาเหมือนตัวเขามีคู่แข่งไหม คุณอาจจะสวยขึ้นนะ ถึงแม้คุณจะอายุเยอะ แต่คุณอาจจะดูหน้าเด็กอะไรอย่างงี้นะ โอ้ The Empress โอ้ สมบูรณ์สวยงามเป็นแม่ของลูกนะ เออ คือคุณมีลูกกันจริงๆนะ บางคนนะ บางคน หรือช่วงนี้รู้สึกอ้วนขึ้นไหม ปอนต้องบอกว่านะ ตรงกับตรงนี้เลย โอ้โฮ คุณไม่มีอะไรตอนนี้คุณดูสมบูรณ์พรั่งพร้อมมากๆเลย โอ้โฮ ฟูเฟื่องมากๆ เอาจริงๆ คุณอาจจะอวบนะ อาจจะอวบจะอ้วนนะ แต่ดูทำไมดูมีเสน่ห์จังเลย ประมาณเนี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันคู่กันอย่างเงี้ย เออ เฮ้ย แต่ทำไมคุณดูมีเสน่ห์จังเลยนะ ประมาณเนี้ย แล้วก็แบบ โอ้โฮ เป็นผู้หญิงที่รวยอะ ถ้าเป็นผู้หญิงที่รวยนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ดูดี แล้วก็อาจจะมีนารีอุปถัมภ์ได้นะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ หรือ อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากแม่ จากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ย คือถ้ายังไงคุณมีความเป็นแม่สูงนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเป็นคนที่ชอบดูแลนู่นนี่นั่นเหมือนกันนะ โอ้ เขาเห็นคุณแบบมีการให้ทานสูง แล้วคุณ เขาอยากจะมาให้บ้างอะ เขาอยากจะมาให้เงินคุณบ้าง อยากจะมา support คุณบ้าง หรือเขาอาจจะมองมาแล้วคิดถึงว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะ support เขาไม่ว่าจะทั้งใจทั้งกาย แต่เขานั่นแหละที่ไปสนใจคนอื่นมากกว่า ไป support คนอื่นแทนที่จะเป็นคนในครอบครัวของตัวเองนะ แต่กลับไป support คนอื่น ไปทำดีกับคนอื่น ไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่คุณ ที่คุณแบบดีกับเขาทุกอย่างเป็น The Empress ดูแลเขาเปรียบดั่งแม่นะคะ ทั้งๆที่คุณมีความสามารถมากๆนะคะ ทั้งๆที่คุณความจริงแล้วมีความสามารถมากๆ แต่คุณ ก็มาทำหน้าที่เมียหน้าที่แม่ได้อย่างดีมากด้วยเช่นกันนะคะ อย่างที่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็คุณก็พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าคุณสามารถอยู่ได้โดยไม่มีเขา พอไม่มีเขาแล้วนะ แล้วคุณทำใจในเรื่องการผิดหวังจากเขาได้เนี่ย มันทำให้คุณออร่ากระจายนะคะ การเงินการทองไหลมาเทมานะจ๊ะ จนตอนนี้คุณทำทานบ่อยมากเนาะ หรือบางคนก็อาจให้ทานมันไปละเนาะ มันอยากเลิกก็ทานมันไป อะไรอย่างเงี้ย Page of Swords เลิกกันไปแบบทะเลาะนะ แล้วแบบทะเลาะกันจริงๆนะ แล้วตอนนี้คุณดึงดันแล้วไม่โอเคแล้วนะ ไม่โอเคกับเขาแล้วเหมือนกัน ถ้าเข้ามาพร้อมไฟเหมือนกันนะ ถ้าเข้ามาคุณก็พร้อมไฟเหมือนกัน พลังงานเด็กสูงนะคะ The Hermit เขาจึงคอยส่องคอยมองคุณอยู่เสมอนะคะ โดยเฉพาะเวลาปลีกวิเวกอยู่ตอนอยู่คนเดียวเงี้ย ตอนกลางคืนอย่างเงี้ย หรือเขามองมาเนี่ยอาจจะเห็นว่าคุณน่ะไปปฏิบัติธรรม มีความเพียบพร้อม เพราะไปบวชมา คือคุณเข้าทางศีลทางธรรมเยอะประมาณ ซึ่งมันเป็นการที่เขาต่อต้านมาตลอดนะ การต่อที่เขาต่อต้านมาตลอดตอนที่คุณกับเขาเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย อยู่ด้วยกันเนี่ย คุณอาจจะเบื่อมากเวลาจะไปวัด คุณอาจจะเบื่อมากเวลาจะสวดมนต์อะไร แล้วเขาจะต้องมาขัดคออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ แต่ตอนนี้คุณโฟลว์มาก คุณทำให้เห็นว่าเนี่ย ฉันเข้าทางศีล เข้าทางธรรม แล้วฉันมีชีวิตที่ดีนะ พอไม่มีแกประมาณนั้นที่มาคอยขัดคอยอะไรบางที คุณอาจจะมีการทำบุญในครอบครัวอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่เห็นด้วย เขาก็จะค้านไร้สาระอะไรแบบเนี้ย เป็นไปได้นะ สองถ้วยเขายังรักคุณอยู่ เขายังรักคุณ ที่เขาจะกลับมา เขายังรักคุณอยู่นะคะ แต่ <chuckles> โอ้ เขามีอีกคนนึง เนี่ย เห็นไหม ขนาดจะไม่อ่านให้แบบอันนี้แล้วนะ แต่พลังงานที่เพื่อนๆมาดูอ่ะ มันก็ยังเป็นสามดาบนะ ที่เขาไปดึงคนอื่นเข้ามานะคะ ไปดึงคนอื่นเข้ามาในชีวิต หรือบางคนไปทำเขาท้องไปแล้วอะ เขาอาจจะท้องไปแล้วก็ได้ หรือผู้หญิงคนนั้นอุปถัมภ์เขาก็ได้ ถ้าคนของคุณเป็นผู้ชายอะ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะอุปถัมภ์ดูแลนะคะ ดูแลเขา เขาคิดว่าทางนู้นจะให้ได้มากกว่า จะทำให้เขามีอนาคตที่ดีกว่าคุณประมาณเนี้ย แบบตรรกะเนรคุณคู่ชีวิตประมาณนั้นเองนะคะ ก็สลับกันได้เนาะผู้หญิงผู้ชายนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันมีการลังเล มีการลังเลอะไรมากมายเลยนะคะ แต่ต้องบอกว่าถ้าธาตุไหนอะขึ้นมาครบทุกธาตุนะคะ เพียงแค่ว่าธาตุไฟจะเด่นกว่าเขานะคะธาตุไฟจะเด่น การลังเลของเขาบางทีว่ายิ่งนานนะ อาจจะเป็น2ปีแล้วก็ได้นะเลิกกันไปเป็น2ปีแล้ว แต่ในระหว่างเนี้ยก็ยังลังเลลังเลลังเลนะ แล้วก็เป็นคนที่ คิดช้า คือคิดได้แต่คิดอะได้แต่คิดจะเอายังไงดีอะ ตรงนี้ก็รัก แต่ตรงนี้ก็มีผลประโยชน์อะ ตรงนี้ก็คือเอาเขามาแล้วประมาณเนี้ย เนี่ย3ทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นะ ลังเลมาก ระหว่าง2คนนี้นะ ซึ่งบางคนอาจจะตัดญาติขาดมิตรเขาไปแล้ว แต่แค่ ในความคิดเขาแค่นั้นเองว่าจะยังไงดีนะคะ เพราะว่าคุณก็เปรียบเสมือนเพื่อน เสมือนแม่ เสมือนพ่อ เป็นเพื่อนพี่น้องที่สามารถคุยกับเขาได้ทุกอย่าง แล้วคุณดูแลเขาดีด้วยนะคะ คุณดูแลเขาดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นเครือพวกพ้องที่ไว้ใจ เล่าอะไรต่างๆนานาให้ฟัง The Sun เขาส่องคุณหนักมาก ถึงแม้มันตรงกับ7ไม้ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะบล็อกไปหรือเขาเสลอบล็อกไปนะคะ บล็อกไป เขาเนี่ยแหละก็เอาอวตารเนี่ยคอยมาดูคุณอยู่เสมอนะ อย่าคิดว่าไม่มีใครดูคุณนะ เขาดูคุณอยู่นะคะ แล้วก็ ดูแล้วเห็นว่าคุณน่ะ โอ้โฮ เลิศเลอ perfect perfect เลิศเลอมากๆ แล้วเหมือนแบบว่ามันตรงกับ Hermit ใช่ไหม คุณมีความสมบูรณ์พูนพร้อม เขาเห็นแล้วว่า การที่ ตอนเนี้ยเขาเห็นว่าคุณน่ะชอบปลีกวิเวกอยู่คนเดียวด้วยเช่นกันนะ คุณก็เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ตอนเนี้ยไม่ค่อยอยากจะข้องเกี่ยวกับใครอะ เหมือนก็ทำงานไปอะไรไป แล้วก็สุดท้ายก็มาอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะที่เขาดูอะ แล้วก็ เหมือนกับว่า คุณธรรมนำชีวิตคุณมากเลย เอาจริงๆคุณเจริญรุ่งเรืองด้วยการเข้าศีลเข้าธรรมนะ ถ้าท่านใดยังไม่ มารับชมแรนดอมเนี้ย ยังไม่ค่อยชอบไหว้พระสวดมนต์ ปฏิบัติภาวนาอะไรให้ทำซะ แล้วคุณจะพบกับ The Sun เอาจริง มันไม่ใช่แค่การที่เขามองนะ แต่ชีวิตคุณน่ะ เขามองแล้วว่าอนาคตคุณเลิศแน่นอนนะคะ อะไรเนี้ย ทำไมส่องยิ่งส่องยิ่งเห็นความออร่าอลังการงานสร้างของคุณนะจ๊ะเนี่ย แต่เขาก็เป็นคนที่ไม่ยอมนะ เขาจากไปแบบเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆ เขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะ คือตรงกับ5ถ้วย คุณผิดหวังกับเขามากๆ ที่เขาอาจจะเอาคุณไปพูดว่าคุณเขาทำให้คุณ เอ๊ย คุณทำให้เขาไม่เจริญอยู่กับคุณแล้วไม่โอเค เขาจึงเลือกที่จะไปอยู่กับ อีกคนหนึ่ง นะ เลือกที่จะอยู่กับอีกคนหนึ่ง ทิ้งครอบครัว ทิ้งคู่ชีวิตไป นะคะ แล้วตอนเนี้ยต้องบอกคุณก็ พร้อมไฟเหมือนกันนะ ถ้าเขาเข้ามาเนี่ย ห้าดาบ อึดอัด อึดอัดมาก ต้องบอกเลยสิ่งที่เขาอึดอัดคืออะไรรู้ไหม คืออีโก้ของตัวเอง ถ้าที่เขาจะมาไม่มาอยู่ที่ว่าเขาแกะออกได้ไหม เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามือที่3ควบคุมความสัมพันธ์อย่างเดียว การที่มือที่3ควบคุมความสัมพันธ์ เขาก็สามารถออกมา หาคุณได้เช่นกัน ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่โลเล ถ้าเกิดเขาไม่เป็นคนที่มีอีโก้แล้วเอาอีโก้นั้นมาจำกัดตัวเองอะ นั่นแหละ ยังไงก็กลับได้ นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ประเด็นเลยนะ บางทีกลับไม่ได้แล้ว เพราะอะไร อีกฝ่ายหนึ่งท้องนะคะ ซึ่งสร้างความเจ็บใจให้คุณมาก โดยเฉพาะคนที่มีลูกกันแล้ว คุณจะเจ็บใจหนักมากเลยนะคะ 10 เหรียญนะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องมรดก มีเรื่องสินสมรสกัน อยู่ก็ได้นะคะ เขาอึดอัดตรงเรื่องนี้ แล้วต้องบอกว่า ตอนอยู่กับคุณน่ะ คือ ได้เงินเยอะหรือ ก็ทั่วๆไปนั่นแหละ อยู่กับคนนั้นอาจจะได้เงินเยอะกว่าอีกแต่ คุณคือครอบครัว ที่ บางทีก็อาจจะมีค่าทางใจมากๆเลยอะ ไม่รู้สิ มันรู้สึกมีคุณค่า แล้วเป็นพลังงานที่เขาหันมามองว่าคุณไม่มีเขาคุณรวย บางคนคุณอาจจะรวยกว่าเขาก็ได้นะ ตอนเนี้ยคุณอาจจะมีตังค์กว่าเขาก็ได้นะ 10 เหรียญขึ้นอะ รับไหม รับไหม เงิน10 เหรียญอะ รับเท่าไหร่ไปใส่ตัวเลขเอาหลักล้านหลักแสนอะไรก็ว่ากันไปนะ ถ้าดูถูกตัวเองก็เอาแค่หลักหมื่นหลักพันนะคะ นั่นแหละ เราต้องไม่ดูถูกตัวเองนะ สักวันฉันจะได้หลักล้านอะไรเงี้ย เงินล้านต้องเป็นของฉันนะจ๊ะ โอเค ต่อไปนะ เดี๋ยวเอาไพ่ของตาออราเคิลหน่อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์รักในครั้งนี้ของเพื่อนๆที่มารับชมคะ นี่ไง ก่อนหน้านี้ ตอนนี้คุณมีโลกส่วนตัวนะ คุณไม่สนเขาละ แล้วปอนต้องเชื่อว่าเขาสองคนเป็นภาพนี้นะ ที่ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัว ถ้าความสัมพันธ์กับอีกคนนึงอะ เพราะมันตรงกับ6เหรียญ หรืออาจจะเป็น ตอนอยู่กับคุณก็ได้ ก็เป็นอย่างเงี้ย ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวสูงนะ เขามองคุณดูมีโลกส่วนตัว แล้วมันก็ชัดเจนมากว่าเขาส่องคุณทางโซเชียล คุณอาจจะมีบ้านมีรถร่วมกันนะ มีบ้านร่วมกันนะ มีวางแผนจะซื้อบ้านซื้อรถ แต่คือคำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วนะ นะจ๊ะ อะไรที่หวังมันพังไปตั้งนานแล้วนะคะ เนี่ย เขามองดูคุณมีความมั่นคงขึ้น บางคนอาจจะ เพิ่งซื้อบ้านมาก็ได้นะ แต่บางคนก็ จะ กำลังขายบ้านที่มีร่วมกัน ก็ได้เช่นกันนะคะ อาจจะเกี่ยวกับที่ปอนบอกว่า มันมีเกี่ยวกับสินสมรสอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หาเวลา Hermit นะเห็นไหม เวลาเขามีเวลานะ เขาก็จะมาส่องคุณนะ เป็นงานอดิเรกเลยนะ เวลาเขามีเวลาที่ปลีกวิเวกอยู่คนเดียว เขาก็จะมาส่องดูคุณตลอดเลยนะคะ เนี่ย ความจริงแล้วอะ ความรักครั้งเนี้ย ความจริงเขาก็อยากจะอยู่กับคุณยืนยาวด้วยเช่นกัน แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างโลเลและหวาดระแวง ในระหว่างที่คุณอยู่กับเขา เขาอาจจะไม่ได้ไว้ใจคุณก็ได้นะคะ จน เกิดเรื่องเกิดปัญหา นะ ที่เขา เนาะ ความจริงแล้วความรักของเขาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่คุณนะคะ ถึง หวาดกลัว มันตรงกับสามดาบ ตอนเนี้ยเขากลัวมากเลย ความจริง เขาเจ็บปวดมาก เจ็บปวดใจนะ เขาทำให้คุณเจ็บปวดเช่นไร เขาต้องเจ็บปวด อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ ยิ่งเขาเห็นคุณมีเงินมีทองเนี่ย คุณก็ต้องไปแล้วประมาณเนี้ย โอ้ บางคนนะอาจจะถูกหวยนะ โอ้ เลิศมากค่ะ รับพลังงานถูกหวยไหมคะ ได้มีโชคอะ คุณอาจจะมีโชคก็ได้นะ ช่วงเนี้ย เขาส่องคุณ บางคนก็อาจจะมีแล้วโพสต์ไปแล้ว แล้วเขาส่องอะ เขาส่องเขาเห็นอะ ว่าคุณ เฮ้ย ทำไมโชคดีจังวะ การเงินการงานก็ดีแถมยังถูกหวยอีก อะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ไม่มีเขา อย่างเงี้ย คุณมีอะไรที่แบบพักผ่อนมากขึ้น คุณศึกษาหาความรู้อะไรที่เป็นเรื่องพักผ่อนหย่อนใจอะ คุณแบบไม่ต้องมาคอยดูแลเขาแล้วว่า คุณดูแลตัวเองดูแลลูกไปอะ ซึ่งคุณทำได้ดีและสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ จินตนาการ เขาคิดอะไรหลากหลายนะ จะทำยังไงดี ตัวคุณก็เช่นกัน บางทีเขาอาจจะว่าคุณจากการที่เขาแอบส่องแอบมองว่า ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แบบว่าจับอันนั้นที จับอันนี้ที หรือเห็นว่าคุณคิดโปรเจกต์อะไรหลากหลาย ซึ่งเขาคิดในใจว่าคุณรวยแน่เลยนะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่ ด้วยเช่นกันนะ เวลาเขาส่องดูอะ เขาก็จะเห็นคุณแบบว่า อุ๊ย มีจินตนาการว่าต้องทำอย่างนั้น ทำอย่างงี้ ทำอันนั้นอันนี้ มีโปรเจกต์นั่น โปรเจกต์นี่ อย่างเงี้ย บนบานนะ บางคนอาจจะเคย ไปขอนะ แล้วได้เขามานะ ไป ขอให้เจอคนที่รักจริงไม่ทิ้งกัน เจอเนื้อคู่อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตอะไรแบบนี้เคยไปขอมาไหม นะ หรือบางทีทางเขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ไปขอ ให้กลับมาคืนดีมาเป็นรักที่ยืนยาวไหม หรือตัวคุณก็ได้ให้ เขากลับมาง้ออะไรแบบเนี้ย กลับมาง้อแล้วมาอยู่ด้วยกันยืนยาวเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยค่ะริเริ่มแต่ตอนแล้วตอนเนี้ยคุณอาจจะรอจนไม่รอแล้ว นะคะ คุณเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ทำไมกระตุกเฉย เนี่ย มีบนบานแล้วมีติดสินบนด้วย มีติดสินบนด้วยอะ ถ้ายังไงก็ไปแก้กันนะคะ ถ้ามีเรื่องติดสินบนอะลองไปแก้ดูลองคิดดูถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าติดอะไรไว้บางทีไม่ได้ขออะไรอย่างนี้หรอกอาจจะขอมานานแล้วอย่างเงี้ย ซึ่งเราจำไม่ได้หรอกจริงไหมถ้าเราไม่จดอะไรไว้ นะบางทีแบบอุ๊ยไปแก้มาแล้วนะคะนู่นนี่นั่นก็มันบางทีก็ไม่ใช่เรื่องนี้เปล่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจดที่จำได้ในปัจจุบันเปล่าอาจจะเป็นในอดีตอดีตตอนเด็กๆอะไรเงี้ย ไปขอพรไปอะไรอย่างงี้เปล่า ก็ให้ถ้ายังไงก็เพื่อความชัวร์เวลาสวดมนต์ไหว้พระก็ อธิษฐานตรงนี้ไปได้เลยนะคะถ้าลูกเคยไปบนอะไรไว้อย่างเงี้ย ก็ขอให้ มาอนุโมทนาลูกจำไม่ได้จริงๆเนาะขอแก้ตรงนี้เลยในการสวดมนต์แผ่บุญให้ ทุกท่าน ให้ภพภูมิให้ท่านครูบาอาจารย์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลูกไปขอไปบนบานศาลกล่าวขอพรนะ ทำเป็นประจำนะคะกรวดน้ำให้เลยนะจ๊ะแล้วก็หรือไม่ก็แล้วไม่และนะและถ้ามีโอกาสก็ตั้งโต๊ะตั้งผ้าขาวหัวหมูไก่ต้มอะไรก็ว่ากันไป นะคะแสดงความเคารพแล้วบอกขอแก้นะตรงนี้ทีเดียวเลยนะเจ้าคะไม่รู้ว่าบนอะไรแต่ขอแก้นะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วบวกประกอบกับที่ สวดมนต์ทุกวันแล้วก็แผ่ไปให้ระลึกไปให้ เกี่ยวกับที่เราอาจจะไปบนที่ไหนไว้นะคะโอเค สำหรับวันนี้ถ้าท่านใดนะสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะดูดวงส่วนตัว ของปอนก็ไม่แพง210 บาทนะคะต่อ1ชั่วโมงจะเป็นโทรหรือจะเป็นพิมพ์แชทบันทึกเสียงก็ได้นะคะอยู่ในกรอบนะอยู่ในกรอบ1ชั่วโมงแล้วก็ ไม่ว่า จะคุยแค่ครึ่งชั่วโมงหรืออะไรอะของปอนก็ขอเป็น210อะ จะมี3คำถามก็ขอให้เป็นอย่างนี้เลยนะคะปอนไม่อยากคิดอะไรเยอะมากมายนะ สนใจบูชาแผ่นเงินแผ่นทองจุดเทียนนะหรือ และ <laughs> สนใจคอร์สเรียนนะก็ทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ปอนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย